สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแจตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อกระตรงเช้าครับเสาร์วันเสาร์ที่28กันยายน2567พี่น้องมื้อนี้ควายหลายพี่น้องเนาะคนมาซื้อก็หลายหลายพี่น้องราคาควายสิแลนบ่สิเป็นจังไดค่อยรับชมเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลเฮาสิพาพี่พาน้องออกสำรวจราคาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ขอ
เดี๋ยว
ฝากในเด้อพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลเฮาซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยก่อนรับชมราคากันเนาะพี่น้องเนาะว้าควายหลายพี่น้องเนาะคนมาซื้อหลายหลายพี่น้องต้องออกตัวไปก่อนว่า มื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลเฮาลืมใส่รองเท้าบูทมาสิพาลุยได้ซ้ำใดก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็สิพยายามที่สุดพาชมควายให้ได้หลายที่สุดควายงามให้ได้หลายที่สุดพี่น้องมาเปิดคลิปกับควายงามเพิ่นพี่น้องทางพี่ควายงามเพิ่นทางพี่มาขออนุญาตเพิ่นทางพี่น้องควายงามอีหลีพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องควายงามเพิ่นพี่น้องขออนุญาตเพิ่น
เดี๋ยวว่ามือไปซื้อมาน่ะเสียกได้ประมาณครึ่งกิโล
ขออนุญาตครับผม
ครับผม
เปิดจังใดตัวนี้
45,000ครับ
45บุ้ยมาเบิ่งควายงามพี่น้อง
ลูกไข่มุกขาวครับ
ลูกเจ้าไข่มุกขาวพี่น้องป๊าดเบิ่งแข้งขาตนโตพี่น้องพูดอ่ะ
หนาสด
อุ้ยพี่น้องควายงามสาย พัฒนาของสายเผือกพี่น้อง สูงอยู่ประมาณ130ได้เนาะ
130บวกอยู่ครับ
130บวกพี่น้องงามอีหลีเด้พี่น้องควายหน่อยตัวนี้ควายงามเพิ่นพี่น้องแข้งขาดีตนโตดีท้ายงามพี่น้อง อุ้ย สมาโพดจะเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง เอาไปเป็นพอคอกพอไข่พอพันธุ์อย่างเดียวเลยพี่น้องงามอีหลีควายตัวนี้พี่น้องงามเนาะ สุดยอด
ครับผม
45 45เพิ่นเปิดไว้ตัวถัดไปแม่พันธุ์เท่าไหร่นะ
ตัวนั้นเปิดไป59,000 บาท
59พี่น้องตัวนั้น59แม่พันธุ์เนี่ยพี่น้องตัวนี้งามต้นโตดีสูงอยู่ เอา สูงอยู่สูงเท่าไหร่เหรอ
142ครับ
142บุ้ยพี่น้องควายงามเพิ่นพี่น้องแข้งขาตนโตอุ้ยเบิ่งอ่องข้อเพิ่นอัตลักษณ์ควายไทยได้เขางามหน้าสวยเนาะ
งามครับ งาสวยเลยครับ
หน้าสวยครับพี่น้องเบิ่งแต่ละเบิ่งควายหน้าสวยพี่น้องสวยอีหลีพี่น้อง สุดยอดเบิ่งบักพร้าวเพิ่นแข้งขาออกข้อได้เลยอัตลักษณ์บ่ต้องห่วงพี่น้อง
ครับผม
142 อุ้ยพี่น้องงามอีหลีควายตัวนี้เปิด49เนาะ
142ครับ ตัวนี้เปิด 59ครับ
โอ้ย 50 59พี่น้องเว้าผิดตัวนั้นจัง
แม่นครับ
45อันนี้59โอ้เบิ่งบักพร้าวควายเผือกพี่น้อง
สวยงาม
สองตัวเพิ่นได้มาควายงามสาย พัฒนาทั้งสองตัวเลยพี่น้อง
ตัวนี้เป็นสายบิงไทยครับ
โอ้สายบิ๊กอุทัยตัวนี้
พ่อของเขาเป็นลูกบิงไทยมีเอกสาร
อ๋อมีเอกสารพร้อมสายบิ๊กอุทัยนี่พี่น้องพ่อของเพิ่นเป็นบิ๊กลูกผู้บิ๊กอุทัยโอ้ยอ่อนซ่อนยังอ่อนซ่อนสายเผือกอยู่ <laughs> อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
094
094
279
279
4718
4718พี่น้องโอ้ย คืองามที่พี่น้องไปตอนซ่อนเพิ่นพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมัน
ครับผม
สุดยอดสุดยอด ใส่ข้องหอยต่ำ บ่มีมาเอาเผือกไปเลี้ยง
มันมาถามเพิ่นอยู่
งามงาม ฮะ
มาถามเพิ่นอยู่
บ่งามงามเผือกตัวนี้ว่าโผดเนี่ยแข้งขาดีดี
ให้เพิ่น30,000นี่ล่ะ
ให้เพิ่น30,000แล้วเนี่ย ให้เพิ่นเท่าไหร่บาทเนี่ยให้ต่ำให้30,000เลย <laughs>
สำคัญครับ
ห้อยต่ำมาต่อรอง
ฮะ
ตัวพากันต่อบ่ซื้อกล้วยแล้วนี่
มันใหญ่กว่าตัวนี้มันดีกว่าตัวนี้มันต้องมีได้นี่
ซื้อกล้วยบ่พากันต่อไปเขาห้องไม่ได้ว่ามันแพงมันก็ห้องมัน โตของพ่อใหญ่เหลียงเลยดิ ตะเหมียนเลยดิ
เบิ่งห้อยหมูขายควาย
ฮะ
ห้อยหมูขายควายเพิ่นพี่น้องอ่ะ
ไอ้สินเราแกมาให้ยังว่าบ่ได้ไปเอาไอ้สินเอาเป็นดองกันให้เราไปซื้อให้ ไปให้ไปที่แรกให้แสนนึงมันบ่ขายบัดนี้เลยปล่อยมันง้อมง้อมมาแล้วมันก็สิไปแจ้งลูกไผ่มันก็สิออกพรรษาแล้วมันเลยขายกล้วยมันสิออกลูกก็ได้หน่อย
บ้านแท้
ตรวจมักสวดกับตรวจบ่ได้ว่าเด้ มันบ่สูงดอกกล้วยตัวหนามันลูกสิงโต
โอ้
สายพันธุกรรมมันชัดเจน
บ่สูงแต่ว่าลามลึกปาดเบิ่งโพนสร้างอ่างคำ ปาดพี่น้อง
ลูกสิงโตกล้วยเก่าตาเหมียนล่ะนี่
ลูกสิงโตพี่น้องสายสิงโตเบิ่งติละพี่น้องเบิ่งอ่องคอเพิ่นเบิ่ง
ก็จะซื้อก็ตาเหมียนมา 280,000พุ่นน่ะ
บักพร้าวเพิ่นปื้ย สุดยอดสุดยอดพี่น้องท้องแล้วพี่น้อง
แม่น 280,000
280,000
ฮะ
บานสิเปิดเท่าไหร่ล่ะห้อยหมู
95,000
95เพิ่นอยากได้โอ้ย95 แม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้อง
เออ ก็ได้ขายแพงนะเบิ่งลูกมันเป็นหยัง
โอ้แม่ลูกน่ะบอก
กล้วยท่านตกน้องอยู่เออ
แม่ลูกครับ
95แม่ลูก95 เพิ่นเอาลูกเพิ่นพี่น้องโอ้ยเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายงามๆสายใดลูกชายเพิ่น
กล้วยว่าท่านได้น้องนั่นเห็นบ่ เก้าลูกเก้ามีใบมีหลอด
ลูกเก้าเจริญมีใบมีหลอดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยลูกเก้าเจริญเด้อพี่น้องนี่แม่ลูกได้95พี่น้องนี่แม่เพิ่นพี่น้องลามลึกแข้งขาเบิ่งพระเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้อง95 2ตัวแล้วก็แม่ใกล้ออกแม่นั่นสายเจ้าสิงโต บ่สูงแต่ว่าลามลึก โพนสร้างอ่างค่ำพี่น้องบุ้ยสุดยอดพี่น้องมีเอกสารมีใบครบพร้อมเรียบร้อยห้อยหมูเพิ่นได้มามื้อนี้ อุ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้อง มี2ตัวบ่ห้อยอีก
ครับผม
ขออนุญาตเบอร์โทรห้อยอีก
080ครับ
080
757
757
7937ครับ
7937ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาห้อยเอกร้อยเอ็ดได้พี่น้องเพิ่นได้มานี่งามงามพี่น้องอุ้ยเบิ่งถ่ายแม่เพิ่น ลูกเก่าเจริญลูกชายเพิ่นแม่เพิ่นพี่น้องสายสิงเจ้าสิงโต อุ้ยสุดยอดสุดยอด95เพิ่นเปิดไว้2ตัวเด้อพี่น้องเนาะ
ลงรถมาแล้วกัน
อุ้ยสุดยอดสุดยอด <laughs> ควายงามเพิ่นกำลังต่อรอง เพิ่นกำลังต่อรองได้ควายเบิ่งบักพร้าวเพิ่นพี่น้องป๊าด สุดยอดสุดยอดอ่ะ มันหมานเด้อห้อยเอกเด้อมันหมานครับผม ของลูกบ่ลูกนี่เผือก นี่ตัวนี้บ่ ตัวนี้พี่น้องเบิ่งแม่สาวแม่สาวงามงามสูงอยู่ประมาณ135บวกพี่น้องแม่สาวเพิ่นสดๆอยู่สาวงามพี่น้องหน้าหมอท้องชัดเจนอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยพี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่นเบิ่ง พี่น้องควายงามเพิ่นพี่น้อง เปิดจังไดลูก59เพิ่นเปิดไว้สายใดฮึ สายอุทัยพี่น้องสายอุทัยสายอุทัย เบิ่งสูง135บวกเด้อพี่น้องพูดน่ะแข้งขาตนโตเพิ่นพี่น้องพูดน่ะ59เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องเพิ่นบังอยู่ไฟหน่อยตัวนี้บังอยู่นี่แม่สาวเบิ่งท้ายเพิ่นก่อนพี่น้องอ้าวเบิ่งท้ายเบิ่งตนโตเพิ่นผูกไว้ทางในเนาะพี่น้องเนาะก็เบิ่งได้ประมาณนี้59เด้อพี่น้องงามอยู่ของเพิ่นพี่น้องพูดน่ะ อ่ะเบิ่งเอาพี่น้องสูง135บวกความสูงเพิ่น59เพิ่นเปิดไว้อ่ะ ตัวนี้บ่แม่นเนาะลูกเนาะ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม 092 784 2119พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องขอบคุณหลายๆมันครับผม แม่เผือกนี่ของห้อยโอ่งบ่ โอ้ของเพิ่นขออนุญาตครับผม
ครับ
เปิดจังไดครับนี่
เปิด85,000ครับ
85เพิ่นเปิดไว้สายเผือกพี่น้องแม่พันธุ์สายเผือกงามงามตนโตดีดีพี่น้อง
ช่วงนี้ห้อยองบ่ขายหยังหรอกกินแต่อันนี้อย่างเดียว
<laughs> ห้อยโอ่งหมานแล้วเพิ่นสิ้นเสียแล้วเนาะ
ซื้อเขาโลด 79 ก็ได้แม่มันนั่นน่ะ
เบิ่งพี่น้องแม่สาว แม่สาวพี่น้องงามงามแม่สาว บ่ทันท้องตัว
เขียวน้ำนมครับ
โอ้หัวตะฟันน้ำนมอยู่พี่น้องรุ่นฟันน้ำนม สูง 135บวกพี่น้องงามดีพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่นสุดยอดเลยพี่น้องไปเบิ่งถ่ายเพิ่น โอ้ยงามเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องถ่ายงามงามเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งถ่ายเพิ่นงามต้นโตดียืนดีสุดยอดเลยความงามของเพิ่นพี่น้องสายเผือกสวยๆพี่น้องเปิดไว้ราคาหน้าต่อรองพี่น้องอ่ะเบิ่งเอาพี่น้องงามของเพิ่น อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
091
091
360
360
3477ครับ
3477 60เท่าไหร่กันล่ะ เบอร์โทรเท่าไหร่กัน
85,000ครับ
85พี่น้อง85เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจต่อรองได้เอาไปเขาข้อเขาฟาร์มสายพัฒนาสายเผือกงามๆแม่บักใหญ่หัวตะฟันน้ำนม142ความสูงเพิ่นพี่น้อง
ฟันน้ำนุ่มเลยครับ 142
สุดยอดสุดยอดรุ่นฟันน้ำนมงามดี ห้อยโอ่งเอาไปเขาปียวัฒน์ฟาร์มเฮา <laughs> งามๆสุดยอดสุดยอดขอบคุณหลายๆหมานครับผมโอเคครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องมาหาหอยซ่าหอยซ่าได้จังได้มาเนาะมื้อนี้เนาะ
กินเอาบ่เกม มานี่
โอเค
มานี่กินเบียร์แล้วดิ
สวัสดีครับ
ครับผม
อ้าวหอยซ่าได้จังได้มาแม่ลูกบ่
แม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูกลูกชายนี่บ่
ครับ
อาดมาเบิ่งก้นลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกก้นลูกชายเพิ่นว่าแม่นโบมพี่น้อง
แม่สาว
สายใดลูกชายเพิ่นนี่
เจ้าเพิ่นมาลูกตัวไหนแล้วครับ
โอ้ยแต่ว่างามเนาะงามอีหลีเด้พี่น้องลูกชายเพิ่นเดี๋ยวจึงเบิ่งหน้าเขาเป็นตะเปิดกว้างดีๆแต่ว่าท้ายนี่สุดยอดแล้วพี่น้องเบิ่งก้นเพิ่นนี่แม่เพิ่นแม่ยังสดๆอยู่เนาะ
ครับผมลูกแรกครับ
เบิ่งบักพร้าวเพิ่นหัวตะลูกแหลกเบิ่งบักพร้าวเพิ่นอ่องคออัตลักษณ์ไฟไทยครบพี่น้องชัดเจนเขาเปิดกว้างพร้อมพี่น้องเบ้ยสูงอยู่104
37 38
37 38เนาะประมาณพี่น้องเปิดจังไดคมนี่
เปิดไป60,000ครับ
60,000ขออนุญาตทางพี่ต่อรองได้60,000ต่อรองได้มาเบิ่งถ่ายมันพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ แม่ก็ผสมไปเดือนหนึ่ง
โอ้แม่ผสมไปแล้วพี่น้องแม่ผสมไปเดือนหนึงนี่ถ่ายแม่เพิ่นนี่เบิ่งหน้าโอ้ลูกชายรออีหลีพี่น้องลูกชายรอครับพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นนี่แม่เพิ่น 65,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ โอ้ยสุดยอดสุดยอดอ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทร
094ครับ
094
352
352
7230
7230พี่น้องห้อยซ่าบ้านดอนเพิงสีเมืองใหม่เพิ่นได้แม่ลูกลูกชายงามงามแม่ท้องแล้ว ลูกที่สองในท้องลูกแรกเพิ่นพี่น้อง
ลูกมันให้ลูก
เปิดไว้ราคาเบาๆไปแต่ต่อรองเพิ่นพี่น้องอ่ะ
กันตำนี้ทุกอย่างนะครับ
ประกันตำหนิทุกอย่าง อัน ไปยังไงคือหัวตาเห็นหนาเห็นตาห
ฮอตมาครับ
ัวตามา ตาใสคือรูปรอกว่าเก่าหลายเถอะ
มาแต่พูดเหตุงานก่อสร้างอยู่
โอ้ บ่
ไปอยู่ครับ
เห็นตาห้อยเจียมห้อยเทียม
ภาคเหนือ
นี่ห้อยเจียมหรือห้อยเทียมกัน
ผมอายเขา
อ้ายเนาะอ้ายเทียม แม่ลูกลูกชายงามงามพี่น้องเพิ่นเปิดไว้อ่ะ
ถ่ายดีดี
เนาะถ่ายงามกันเนาะโอ้โอ้โอ้อ้าวควาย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  อ่ะขอบคุณหลายๆหอยซ่ามันหมานเด้อครับผมงามอีหลีของเพิ่นพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ ใส่โอ้หอยยุ่ยเนาะหอยยุ่ยหอยยุ่ยไปหาหอยยุ่ยก่อนมาเบิ่งหอยยุ่ยพี่น้องอ่ะ ไปหาหอยยุ่ยก่อนหอยยุ่ยสิจูงไปใส่เนาะสิมาหาหอยยุ่ย เพิ่นจูงนี้แหละเอามาเบิ่งตัวนี้ก่อนพี่น้อง หอยยุ่ยเพิ่นจูงนี้ ขออนุญาตครับ จักบาทครับตัวนี้
32,000ครับ
32สายใดฮึ งามเพิ่นเด้พี่น้องบักผู้น้อยงามงามพี่น้อง
หลานพญาหงส์
32พญาหงส์เนาะหลานเจ้าพญาหงส์พี่น้องงามของเพิ่นเบิ่งต้นโตสูงอยู่130บวกเลยแข้งขาดีดีพี่น้อง32เพิ่นเปิดไว้พุ่นน่ะพี่น้องหน้าตาเขาเปิดกว้างดีพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นหางงามงามพี่น้องควายหางงามแนวนี่พี่น้องเนาะหางสวยแต่ว่าบ่ทันเต็มปานใดขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงพี่น้องเดี๋ยวห้อยยุ่ยขออนุญาตได้จังหน่อยเด้อ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
083ครับ
083
148
148
2426
2426 32เพิ่นเปิดไว้เอาไปเป็นพอขอพอขายพอพันได้เลยแข้งขาดีคนตนโตดีครับขอบคุณหลายๆหมานครับผมมาเบิ่งพระเอกห้อยยุ่ยบานป้าดสวัสดีครับห้อยยุ่ยหมานอยู่บ่37
โอ้ย มานอยู่เด้ค่ะ
เฮ้อหมานอยู่บ่
ถือมาหกงวดติดแล้ว
อุ้ยบ่
แมน
งวดนี้บอกตัวใด
งวดนี้เด่นเก่าก็เด่นสาม
9กับ3แน่โอ้
ซื้อใส่กันเลยเด้อ
ห้อยยุ่ย อันเข้าสิว่าอาจารย์ยุ่ยได้ต่อไป
โพสลงเฟซแต่ละเทือนี่บอกคนไปคอมเมนต์หาเอาเลยคนเจ้าถือน้ำลายล่ะ
โอ้ย หูอยู่บ่บอกคน37ตัวเดียวเขาเจ้าบ่ซื้อ ห้อยยุ่ยหมานคักๆเด้อว่าซั่นเว้าในใจ
มาน
โอ้ยผู้น้อยตัวนี้จักบาท
เปิดไป39,000ค่ะลูกสลับ
39ลูกฉลามชนเบ้ยพี่น้องลูกเจ้าฉลามชนเบื้องหน้าเพิ่นพี่น้องรอไปทนาย
แม่เปิ้น 150 เบิ่งเขา
รอคือเจ้าของเพิ่นเลย เจ้าของเพิ่นไปใส่ละ
เจ้าของเงินหิวคาราบาว
โอ้ยคาราบาวไปหาคาราบาวอยู่เบิ่งของข้อบักพร้าวเพิ่นแข้งขาอุ้ยขาใหญ่พี่น้อง ลูกเจ้าฉลามชนบ่ธรรมดาพี่น้องเปิดไว้39เนาะ
แม่นค่ะ
39 พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งถ่ายเพิ่น
เบิ่งหางมันใหญ่ใหญ่พอ
อ่ะไปเบิ่งขออนุญาตห้อยยุ่ยเด้อ บักลาไปจักหน่อยกันนะลูก บักลา บักลานี่ก็เชื่องเชื่องเอามาเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องนี่มาเบิ่งถ่ายเพิ่นหางเพิ่นพี่น้องถ่ายเพิ่นบ่ทันเต็มปานใดพี่น้องยังบ่เต็มหางใหญ่เนาะหางใหญ่พี่น้องแต่ว่ายังควายน้อยอยู่พี่น้องควายยังน้อยอยู่อนาคตพี่น้องอนาคตพอพันธุ์
ควายยังหน่อยค่ะแต่ว่าเขา
ควายยังน้อยอยู่เนาะ ควายยังน้อยอยู่ โอ้ยโพนงามพี่น้องโพนดี ถ่ายดีสูงอยู่ประมาณ130บวกของห้อยยุ่ยเขางามหน้ารอเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยยุ่ย
ค่ะ081ค่ะ
081
682
682
7596ค่ะ
7596พี่น้องผู้ใด
เนี่ยตัวนึงไทยนะไทยน้องเนี่ยไทยให้น้องนะ
โอ้นี่บ่อีกตัวหนึ่ง โอ้นี่ตัวหนึ่งพี่น้องจักบาทนี่
ตัวนี้เปิดไป19,000ค่ะ
19,000พี่น้องตัวนี้19พี่น้องสีดีดีพี่น้องสีสันดีตนโตดี ลูกสาวเพชรลำโขงลูกสาวได้เบิ้งท้ายเพิ่นพี่น้องท้ายงามงามลูกสาวเพชรลำโขงพี่น้อง ท้ายงามตนโตดีสีสันดีดีพี่น้องสีงามขนาดพี่น้องโอ้ย ลูกสาวงามครับสวัสดีครับผมท่าน อ่องข้อดีครับเนาะอุ้ยอ่องข้อชัดเจนครับพี่น้องอุ้ยเบิ่งอ่องข้อเพิ่นอัตลักษณ์ควายไทยเลยได้เลยพี่น้องหน้าตาสวย10เท่าไหร่ก่อน
สวยนะ 19ค่ะ
19,500เนาะ หรือ19ซื่อๆ
เอา19ก็ได้ค่ะ
19ซื่อๆเพิ่นว่าขนาดวันต่อยังลด <laughs> 19ซื่อๆเพิ่นว่ามาแล้วบ่
มาครับพ่อ
โอ้บ่อ่ะ19ซื่อๆตัวนี้39พอพันตัวนี้แม่พันธุ์พี่น้องได้มา2ตัว
อนาคตแม่พันธุ์ลูกสาวเพชรลำโขงค่ะ
อนาคตแม่พันธุ์ลูกสาวเพชรลำโขงเพชรลำโขงนี่สายเพชรอุดรพี่น้องบ่ธรรมดาพี่น้องเนาะ
สายเพชรอุดร แล้วก็อุทัยสายปังแปดริ้ว
สายเพชรอุดรเนาะ นี่สายปังแปดริ้วพี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยอยู่ไหม
081 ค่ะ 682 ค่ะ
081 682
7596 ค่ะ
7596พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใด
มีรถส่งให้ด้วยบริการส่งถึงหน้าบ้านค่ะ
มีรถส่งให้เรียบร้อย ผู้ใดบ่อยากได้ควายก็โทรมาขอหวยกับเพิ่น <laughs> โอเคอาจารย์ยุ้ยขอบคุณหลายๆมาครับผม ครับผมยางมาทางพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะเว้าหยอกในห้อยเพิ่นไปนำ สวัสดีครับขออนุญาตครับผม แม่หรือผู้ <laughs> ตัวแม่พี่น้องอุ้ยสมาเท่พี่น้องงามดีต้นโตสีเนี่ยน่าดีพี่น้องสีงามงามควายสูงอยู่ประมาณ130บวกพี่น้องแข้งขาต้นโตสีงามพี่น้องสีดอกเหล้างามงามพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นต้นโตเพิ่นถ่ายงามพี่น้องแม่สาวหน่อยอยู่เนาะแม่สาวหน่อยๆอยู่พี่น้องอุ้ยคือมายืนดีเถอะพี่น้องเบิ่งยาวยาวพี่น้องอัตลักษณ์เพิ่นคือยาวควายตัวนี้ยาวงามเปิดจังไดครับ 27,000 พี่น้อง 27,000 งามควายตัวนี้งามพี่น้องพูดอ่ะการยืนเบิ่งเต็มๆพี่น้อง อ่ะเบิ่งรอบตัว27ราคาก็ถูกเนาะราคาถูกพี่น้องเป็นตาต่อรองของเพิ่น งามควายตัวนี้พี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโต อ่ะเบิ่งเอาพี่น้องงาม27เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้จักน้อยเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
099
099
157
157
4941
4941พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมครับผม ไปเบิ่งควายงามทางพุ่นพี่น้องควายงามหลายเด้พี่น้องอุ้ยควายงามหลายครับมื้อนี้พี่น้องคนมาซื้อก็หลายคนมาขายก็เยอะพี่น้อง โอ้เพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นได้แม่สาวงามไปแล้วพี่น้องเพิ่นเอาไปใส่ครับนี่ โพนทองได้ไปโพนทองพี่น้องควายงามเพิ่นพุ่นขึ้นรถไปแล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังมาต่อรองพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรอง ขออนุญาตครับ ผู้น้อยเนาะ ผู้น้อยมางามแต่ป้าดควายผู้น้อยยังมางามแต่พี่น้อง งามคักตนโตแข้งขายาวงาม สูง130ตัวใดลูก
139
139เกือบ140พี่น้องป้าดเบิ่งแข้งขาตนโตพี่น้อง สายใดก็ลูก
ลูกเก่าเจริญ
เก้าเจริญสายเก้าเจริญพี่น้องบื้ย ขวัญเพิ่นขวัญมงคลพี่น้องขวัญมงคลอยู่สวาบพี่น้องงามดีแข้งขาดีตนโตดีพี่น้องท้ายงามพี่น้องตะวันเต็มบันไดงามพี่น้อง แข้งขาดีครับพี่น้องสีสันดีงามครับพี่น้อง โอ้งาม เอาไปเป็นพอพันธุ์ใด
29,000
<laughs>
บ่ให้ดอก
ตืมอีกจักหน่อยตืมอีกจักหน่อย
แม่พ่อหาตื้มหา
หาตืมเอาจากได้ควายงาม
เงิน10,000ได้บ่10,000ให้เขาหันได้บ่
เงิน 10,000จ่ายก่อนส่วนที่เหลือจังนับมือจ่ายก็ได้ค่ะพ่อ
เออพูดอะ
หนูก็อยู่ร้อยเอ็ด
ควายงามดีพี่น้องพูดอะ
ว่ามีแม่ค้าใจดีคือลูกเด้
เออ เอาไปเป็นพอพันธุ์
แม่นค่ะส่วนที่เหลือเขาจังนับมือ
สร้างกำไร สร้างทุนสุดยอดได้นี่โอ้บ่ธรรมดา ขาดอยู่จักบาทล่ะ
ขาดอยู่หลาย
เออขาดอยู่1,000ก่อนจ้ะ ได้มาตัวเดียวบ่ลูก
ได้มาตัวเดียวค่ะ
ตัวเดียวเนี่ยแหละเนาะอุ้ยงาม139เกือบ140เด้พี่น้องเกือบ140เด้ควายตัวนี้พี่น้องน้อยๆอยู่เด้พี่น้องควายน้อยแต่ว่าโตใหญ่พี่น้องสายเก้าเจริญอุ้ยสุดยอดสุดยอดควายงามดาวเด่นมื้อนี้เลยตัวผู้ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ได้ค่ะ 085 963 0168
085 963 0168พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองทบทวนราคาลูก
ค่ะ จ้ะราคาเปิดไว้42,000 ค่ะ
42 พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ราคาก็บ่แพงราคาพอต่อรองพี่น้อง
ต่อรองได้ค่ะ
เนาะราคาพอต่อรองราคาบ่แพงพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมันมาลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับผม ทางพี่เพิ่นสะดวกเนาะมาเบิ่งพี่น้องใต้ทางพี่รถก็กำลังเข้า
เอาไป
สองตัวผู้น้อยจักบาท
ตัวนี้19,000ครับ
อุ้ยพี่น้องเบิ่งงัวควาย19,000สมางามแท้งามงามเนาะเหลืองอุยหุยตนโตดีดีบักผู้น้อยงามคักสายพัฒนาเบิ่งหน้าตาล้อรอพี่น้องน้อยๆอยู่แต่ว่าตนโตดีคักเหลืองอุยหุยสีสันดีดีพี่น้องเปิดไว้19เนาะ
ครับผม
อุ้ยราคาพอต่อรองพี่น้องเอ้าหน้ารอครับพี่น้อง19อ้าว
เรียบงามครับ
เนาะเล็บงามพระเอกได้เลยพี่น้องสุดยอดสุดยอด อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
085
085 2433
2433 893
893 19ได้พี่น้องตัวนี้พอต่อรองสายใดล่ะลืมถาม
ลูกพยัคฆ์อีสานครับ
พยัคฆ์อีสานสายพยัคฆ์อีสาน ขอบคุณหลายๆหมานครับผมสายนี้โอ้ตัวนี้แหละครับนี่
ที่ห้อง65,000ครับ
65 2ตัว แม่ลูกลูกไส้เนาะ
ครับผม
ลูกไส้งามคือกันพี่น้องงามครับเบิ่งแม่เพิ่นใหญ่ใหญ่140เท่าใด
ว่าแม่นสิ40กว่าอยู่บ่พ่อ
บวกแน่นอน140บวกแน่นอนพี่น้องตัวนี้
ครับ แต่ว่ามันบ่ได้วัดมา
บ่ได้วัดอ่องข้อชัดเจนหน้าตาหน้าหมอท่องอ่องข้อบักพร้าวใหญ่พี่น้อง
เลิก
6ยังก่อนล่ะ
65,000
65เนาะลูกไส้งามเดี๋ยวจะสิไปเบิ่งถ่ายขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
082
082
1522
1522
606
606บ่ลูก
ครับผม
606เพิ่นมาจากไสฮึ
มาจากยางชุมน้อยครับ
ยางชุมน้อยศรีสะเกษผู้ตัวนี่พี่น้องเพิ่นได้มาแม่บักใหญ่ลูกชายงาม65เพิ่นเปิดไว้เนาะ65เพิ่นเปิดไว้แม่ใหญ่เด้พี่น้อง140บวกเลยความสูงของเพิ่นแม่เพิ่นพี่น้องอ่ะมันมาได้ลูกเด้อเดี๋ยวถ่ายทำถ่ายเพิ่น เบิ่งพี่น้องอุ้ยเบิ่งพี่น้องถ่ายงามลูกชายงามพี่น้อง65เพิ่นเปิดไว้เบิ่งถ่ายลูกชายเพิ่นพี่น้องแม่งามงามพี่น้องพูดอ่ะ แม่ก็งามพี่น้องอุ้ย65เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะ งามคักอีหลีพูดอ่ะ สุดยอด เพิ่นให้เท่าไหร่ล่ะ
บ่เดียว
เพิ่นว่าควายงาม อ่ะ โอ้ยเบิ่งบักปูพี่น้องปูนี่งามๆพี่น้อง <laughs> หมานแล้ววะนี่แฟนคลับแฟนเพจ
มาน้ำกันหลายๆคนนี่ล่ะพ่อยืมตื้มใส่ให้ลูก
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
เบิดล่ะโอ้
ได้นี่ นั่นล่ะยืมน้ำกันนี่ล่ะค่ะตื้มใส่
โอเคเอามันหมานเด้อ
ครับครับ
มันจังอยู่บ้านเดียวกันยามขึ้นมันก็จังขึ้นง่าย
<laughs> ยางมาทางพี่น้อง ควายงามเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวจึงเข้ามาเพิ่นทางพี่น้องมาเบิ่งควายใหญ่ทาง บ้านรองนก
เล็กเดือนเขาท้องเดือนแล้ว
เกือบ6 เดือนครับ
โอ้ที่เขา6 เดือนแล้ว
อัน ห้วยแม่ลูกตัวนี้โอ้แม่ลูกปาดห้อยกอบได้แม่ลูกมาบาดนี้ ที่แรกก็ยัง <laughs> สลับกันบ่หมานซะว่าคือเปลี่ยนมือคนบ่หมานว่าซั่น
หวานคน
ลูกชายบ่
สาวครับ
ลูกสาวปาดเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องปาดลูกสาวงามพี่น้องอุ้ยลูกสาวจังได๋มางามพี่น้องอุ้ยสีสันต้นโตลูกสาวเพิ่นงามอีหลีพี่น้องโพดแท้ลูกสาวเพิ่น แม่บักใหญ่พี่น้องสูง140บวกเนาะ
38
38เกือบอุ้ยเบิ่งเขาเปิดกว้างพี่น้อง138เกือบ140พี่น้องเบิ่งที่ละต้นโตถ่ายเพิ่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งถ่ายจักหน่อยแต่ว่างามแล้วพี่น้อง
ประกันทอง
ห้อยก็เปิดเท่าไหร่
73,000
73โอ้ยแม่ท้องแล้ว แม่ท้องประกันท้องพร้อมเรียบร้อยพี่น้องแต่ว่าลูกสาวก็งามพร้อมพี่น้องท้อง5 เดือนแล้วป้าดพี่น้องลูกสาวซ้ำนี่ท้อง5 เดือนแล้วทำบ่ธรรมดาควายแม่นี่พี่น้อง73เพิ่นเปิดไว้พี่น้องป้าดเอาเบิ่งคักๆพี่น้องควายงามเพิ่นเบิ่งคักๆเบิ่งหน้าตาตนโตเบิ่งท้องเพิ่นพี่น้อง โพนสร้างอ่างค่ำแน่ได้ค่ำมาใหม่โพนสร้างอ่างค่ำควายงามห้องหอยกอบบ้านสะพือ
โดนเถื่อมีมา
73เพิ่นเปิดไว้พี่น้องใส่ก่อน
โดนเถื่อมีมาขาย
โดนๆเทื่อจังไดมาขายควายงามควายเลี้ยง สายพัฒนาเพิ่นพี่น้องของหอยกอบอุ้ยลูกแม่บักใหญ่ลูกชายเอาลูกสาวงาม73เพิ่นเปิดไว้เอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยกอบ
092
092
896
896
1564
1564หอยกอบสะพือตะการพืชผลบุราชธานีได้โคมงามๆมาฝากพี่ตอนน้องแม่ท้องแล้ว5 เดือน5 เดือนแล้วพี่น้อง73 2ตัว3หัวใจได้เพิ่นว่างามงามอีหลีเอ้ามันมาเด้อหอยกอบเด้อ โอ้ยงามของเพิ่นอีหลีคุณน่ะงามของเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามอีหลีพี่น้อง ขออนุญาตครับขออนุญาตอันแม่ลูกบ่
แม่นครับแม่ลูกลูกปูครับ
โอ้ย ลูกผู้ลูกขึ้นมางามแต่สีเนาะ
ลูก
สีงามงาม
กระดูกดีเลยครับ
ลูกกระดูกดีต้นโตดีพี่น้องแต่ 3 เดือนเท่านั้น
3 เดือน ครับผม
โอ้ยเบิ่งลูกสายลูกชายเพิ่นงามพี่น้อง
แข้งขากระดูกดีครับ
นี่แม่เพิ่นสดๆแม่ลูกแรกเนาะ
แม่
แม่
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่2อยู่แต่ว่าสดอยู่พี่น้องลูกตัวที่2อยู่พี่น้องสูงอยู่ประมาณ
137
137แม่เพิ่นพี่น้องแม่ 137เบิ่งแข้งขา
ประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ประกันเบิดทุกอย่างเพิ่นว่าพี่น้องอ่ะนี่แม่ลูกลูกชาย แม่สูง137ลูกชายหัวตาจักเดือนกว่า 3 เดือนพี่น้องเปิดไว้
3 เดือนครับ เปิดไว้28,000ครับ
พี่น้องราคา 28,000 ประสานพี่น้องต่อรองได้อีกเดี๋ยวจังสิเบิ่งลูกชายเพิ่นอีก
ต่อรองได้ เป็นตาเอาไปใส่หญ้าครับหญ้างาม
เนาะ เนาะขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเอาไปใส่หญ้านี่ใหญ่ข้าวเดี๋ยวเบิ่ง
ขายาวๆขาโตเก
ลูกสาวงามลูกชายงามงามพี่น้อง
ลูกไส้ครับ
แข้งขาดีโค้งสร้างดีเนาะเขาเอิ้นว่าโค้งสร้างดี
แม่น กล้วยอุดร
28อุ้ยพี่น้องราคาควายเป็นตาสื่อของเพิ่นอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรลูก
082
082
569
569
0317
0317พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาห้อย
ห้อยดีมร้อยเอ็ดครับ ห้อยดีมร้อยเอ็ด
ดีม101พี่น้องห้อยดีม101ผู้ใดสนใจโทรมาเดี๋ยวนี้พี่น้องได้เดี๋ยวนี้เอามันมาลูกขอบคุณหลายๆครับผมแน่เนาะเบิ่งลูกชายเพิ่นแข้งขาดีดีพี่น้องนี่ลูกชายหนาดีหนางามอยู่เด้พี่น้องสีสันก็ดีเนาะโอ้ย28พี่น้อง2ตัวนี่ลูก2 เท่านั้นพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้นี่เพิ่นเปิดไว้ซื่อๆอ่ะมันมาลูก
ผมครับ
ขอบคุณหลายๆขออนุญาตลูกอันนี้แม่เดียวบ่ โอ้แม่ลูกอีก
ลูกแม่ลูก
โอ้นั่นลูกเพิ่นพี่น้องบางอยู่เดี๋ยวจังไปเบิ่งลูกเพิ่นนี่แม่เบิ่งใหญ่ใหญ่140ได้บ่145ปาดควายใหญ่ลามลึกยาวพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องปาดพี่น้องใหญ่ยาวงาม ลูกสร้างอุดรอีกปาดลูกพ่อดังอีกพี่น้องเดี๋ยวจังไปเบิ่งลูกสาวเพิ่นลูกสาวเด้ ลูกสาวพี่น้องเบิ่งที่ละแม่เพิ่นพี่น้องบ่ธรรมดาลูกเดี๋ยวจังเบิ่งลูกเพิ่นเปิดจังไดคมนี่85เนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งลูกสาวเพิ่นเด้อเด้ออ่ะ85เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งลูกสาวนี่ลูกสาวเพิ่นลูกสาวสร้างอุดรนี่พี่น้องนี่ลูกสาวสร้างอุดรเป้ยลูกสาวสร้างอุดรพี่น้องพูดอ่ะ ลูกสาวช้างอุดรพี่น้อง งามต้นโตนี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่น85เพิ่นเปิดไว้85ลูกสาวงามลูกสาวสร้างอุดรพี่น้องพูดอ่ะ85เพิ่นเปิดไว้อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรลูก
098
098
0588
0588
507
507เพิ่นมาจาก
สาขามครับ
สารคามเนาะสารคามควายงามเพิ่นพี่น้อง85เพิ่นเปิดไว้แม่ลูก ลูกของสร้างอุดรลูกแม่แม่บักใหญ่ งามงามแม่เพิ่นพี่น้องโอเคขอบคุณหลายๆหมานลูก โอ้ควายงามหลายพี่น้องมื้อนี้คนมาซื้อมาขายก็หลายหลายพี่น้องคนมาซื้อควายหลายพี่น้อง ซื้อควายไปเลี้ยงหลายหลายโอ้ยพี่น้องเบิ่งพี่น้อง เบิ่งคนมาซื้อควายหลายครับพี่น้องควายงามหลายครับพี่น้องเนาะอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวสิเข้าไปทางควายงามเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวหาโอกาสเข้าไปทางพุ่นพี่น้องเนาะ ควายงามหลายอ่ะ มื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะพี่น้องเนาะกับเปิดราคาไปนำกับฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะกะ เพิ่นกำลังต่อรอง เพิ่นกำลังต่อรองเบิ่งบรรยากาศการต่อรองควายงามเพิ่น
ขาดกันอยู่300
โอ้ขาดกันอยู่300เอาบักผู้น้อยไป โอ้ผู้น้อยงามเด้พี่น้องสายใดนี่
23,000ครับ
23,000เพิ่นหัวตาให้20,000 2,700บ่โอ้เสียเอาไปใส่ครับนี่
เอาไปเลี้ยงครับ
เพิ่นจะ ประภาวีฟาร์มโอ้เพิ่นมาจากประภาวีแม่นอยู่บ่
ครับ
โอ้ภาวีฟาร์มเพิ่นสิเอาบักรอๆนี่ไปเข้าคอกเข้าฟาร์มเพิ่นเพิ่นสิเอาไปประกวดว่าซั่น <laughs> เอาไปเลี้ยง เปิดไว้ 23,000 3,000เพิ่นให้แล้ว 20,000 ขาดอยู่300
ขาดกันอยู่300อยู่นี่มัน ขอค่ารถเพิ่นอยู่ครับอยู่นี่
ขอค่ารถเพิ่นก็แบ่งกันคนละครึ่งที่ละ150 เนาะแบ่งกันคนละครึ่งก็ได้ปั๊บตอนตัวบักละโอ้ยเอานี่เพิ่นสิได้ขายแล้วพี่น้องเพิ่นสิได้ขายแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่อ่ะ โอ้ยมาเบิ่งควายงามทั้งพี่ ขออนุญาตครับผม แม่นแม่ลูกกันอยู่บ่นี่ โอ้ยแม่ลูกลูกเผือกแม่บักย้ายพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นปาด โพนสร้างอ่างค่ำแม่ใหญ่สูง140บวกเลยแม่เพิ่นพี่น้องพูดอ่ะเอ้ยพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นเผือกได้ลูกชายเผือกพี่น้องลูกบ่น้อยเด้พี่น้องลูกบักใหญ่ ควบนี่เปิดจังไดครับ 40,000ซื่อๆปาดแม่บักใหญ่นี่40,000ซื่อๆแม่ใหญ่อีหลีพี่น้องพูดอ่ะเบิ่งแม่เพิ่นเบิ่งโคนเพิ่นพี่น้อง ลูกชายใหญ่ลูกชายงามลูกชายเผือกพี่น้องสายเผือกความเรียบร้อยเดี๋ยวสิไปเบิ่งทางหน้าเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งทางหน้าเพิ่นแม่บักใหญ่40,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง40,000ซื่อๆเด้พี่น้องแต่ว่าแม่ออกอายุมีอายุแน่แล้วเบิ่งเขาเพิ่น อ่ะมาเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้อง นี่มาเบิ่งทางหน้าเพิ่นพี่น้องลูกชายงามแม่ เขาเพิ่นเบิ่งเขาแม่เพิ่นพี่น้องได้ลูกมาจักว่าจักโตแล้วเนาะได้ลูกหลายแล้วเด้พี่น้องแต่ว่ายังให้ลูกงามอยู่พี่น้อง2 โต 40,000เพิ่นเปิดไว้มาจากไสลูก โพนทองเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับ 081 458 6063เพิ่นมาจากโพนทองผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองแม่ลูกลูกเผือกงามๆพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งควายงามทางพี่น้องโอ้ยควายงามหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ควายงามหลายๆพี่น้อง โอ้เบิ่งควายงามตัวนี้พี่น้องหลายเดี๋ยวสิขออนุญาตไปทุกตัวเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตตัวนี้ก่อนขออนุญาตครับผม ท้องอยู่บ่ครับตัวนี้
บ่ครับ
บ่ท้องเนาะแม่เดียวแม่แยกลูกมาเนาะเปิดจังได
เปิด35ครับ
35เพิ่นเปิดไว้สูงประมาณ130เท่าใดฮึ130กว่าเนาะ130บวก135บวกพุ่นแล้วพี่น้องพุ่นโตยาวเด้พี่น้องโตยาวอ่างดีพี่น้องอ่างดีแต่ว่าแยกลูกมาพี่น้องเปิดไว้35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะเบิ่งหน้าตาต้นโตยาวดีพี่น้องแข้งขาดี35เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ขออนุญาตเบอร์โทรครับ
097
097
2866
2866
234
234เนาะเพิ่นมาจากไสครับลูก
มาจากผู้ใช่ครับ
โพชัยร้อยเอ็ดเฮาพี่น้อง35เนาะ35แม่นี่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ต่อรองกันได้เพิ่นว่าโทรมาต่อรองได้หลายเพิ่นว่าอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผมอ่ะ บ้านสมหวังชาแนลลุยมาทางพี่ ห้อยเวียดกำลังต่อรองทางพี่
บาเช่า
ให้เท่าไหร่
36,000ก็
ให้36,000เพิ่นกำลังต่อรองห้อยเวียดกำลังต่อรอง <laughs> เมบักใหญ่ห้อยเวียดกำลังต่อรอง วงเขาดีๆพี่น้องพูดอะ ควายงามเพิ่นเปิดไว้อะ อุ้ยพี่น้องควายงามหลายมื้อนี้พี่น้องควายงาม <laughs> บ่ทันใดกันมื้อนี้ <laughs> ท่านใดกันแล้วบ่ <laughs> บ่ทันใดกันอยู่ <laughs> บ่ทันใดกันอยู่ <laughs> แบ่งให้กันกับวันใดกันแบ่งให้กับวันใดบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> มาเบิ่งควายแขะ มาขออนุญาตควายแขะ ปิดคลิปกับควายแขะ แม่นอยู่บ่ควายแขะอยู่บ่ แขะอยู่ซั่นควายแขะหรือควายหุ่น ควายแขะเด้นี่ควายแขะควายหน่อยผู้หรือแม่ล่ะเบิ่งบ่คัก
แม่ครับ
แม่เด้นี่แม่พันธุ์ควายแขะพี่น้อง ควายแขะสายแขะสูงบ่พอ100นี่ล่ะเนาะสูงประมาณ100บ่ถึง100ปานใดพี่น้องแม่สาวเด้นี่พี่น้อง เนาะ เม็ดถึงเม็ดอยู่บ่ประมาณเนาะเปิดจังได
20,500
20,500สายแคระเด้พี่น้องเอาไปใส่พอแค่ของหอยโอ่งคือบ่ไปใส่พอแค่ของหอยโอ่ง <laughs> แต่วันยังเป็นสาวหน่อยอยู่เด้เต่าควายแคระเฮ้อ <laughs> เป็นสัตว์ล่ะ โอ้เป็นสัตว์แล้วพี่น้องแคะได้นี่พี่น้องเบิ่งบักพร้าวเพิ่นอ่องข้อเพิ่นเอาไปใส่พอแคะลูกออกมาแคระราคาแพง24บ่24เพิ่นเปิดไว้อ้าวขออนุญาตเบอร์โทร094 359 6360ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกันบ่ได้คือเอามาไก่กันกับหอยกรอบมันใหญ่กลางต่างกันหลาย <laughs> อ้าวมันหมานลูกมันหมาน อุ้ยออกไปว่าได้จะได้พี่น้องเนาะออกไปว่าได้อ้าวบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายควายก็ได้ประมาณนี้คลิปแรกเนาะพี่น้องก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเนาะก็ขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดี